ถ้าเราไปซื้อเหล้าเขาก็ได้ขายเหล้าแล้วเรามาเททิ้งเฉยๆมันจะเกิดประโยชน์ไหมอันนี้เพิ่มเติมเฉยๆพ่อ อันนี้งดเหล้างดสุราก็เป็นประโยชน์ว่า คนที่เคยดื่มเหล้าอาจจะตั้งใจตั้งใจอย่าง คุณพ่อที่เป็นตัวอย่างบุคคลศีลห้าต้นแบบ อันที่สี่ผมเห็นแวบๆหลวงพ่อมีบวชป่าด้วยใช่ไหมครับ กิจกรรมบวชป่า บวชป่าต้นไม้ต่างๆนี่ถ้ามีในชุมชนเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันดูแลรักษา เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เรียกว่าให้ทั้งความร่มเย็นและก็ เป็นเรื่องของการซับน้ำ บางทีพอฝนมาเยอะ ไม่มีต้นไม้ซับ น้ำก็ไปหมด เพราะว่าเรามีความจำเป็นในเรื่องของการใช้น้ำในชนบทเรา ต่อมานี่ดูจากโล่รางวัล โล่รางวัลว่าได้รางวัลบ้านสวยเมืองสุข ถึงแม้ว่าจะได้ตั้งแต่ปี สองร้อยห้าสิบแปด แต่มันก็เป็นเชื้อที่เราให้เรามีความภูมิใจ มีความภูมิใจ บ้านสวยเมืองสุขเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง อย่างน้อยก็ความสะอาด เวลาเราไปที่ไหนเราถือขยะ ถ้าเราจะทิ้งขยะ ไม่เห็นถังขยะนี่ ท่านทั้งหลายทำยังไง อาตมายกตัวอย่างไม่ใช่ยกตัวอย่างตัวเองหรอก สมัยเป็น เอาเป็นพระหนุ่มแล้วกัน พอเรา ฉันอะไรในรถเสร็จแล้วก็จะเปิดกระจกรถแล้วก็ทิ้งออกหน้าต่าง แต่ต่อมานี่เมื่อได้รับบทเรียนก็เออมันไม่น่าจะใช่ ฉะนั้นต่อมาก็ เวลาจะทิ้งขยะต้องหาที่ทิ้ง ถ้าเรามาที่วัดยกตัวอย่างมาที่วัดนี่ โดยเฉพาะวัดกิจกรรมเรื่องห้าสอนี่ เราไม่เห็นถังขยะ เราทำไง ให้เรานึกถึงที่บ้าน ที่บ้านเรารักษาความสะอาดดีอย่างไร เราก็ควรจะทำดีอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ว่าที่บ้านรกอย่างไรก็รกอย่างนั้นไม่ใช่นะ ที่บ้านดีอย่างไร เราต้องต้องทำให้มันดีล่ะ ที่บ้าน นอกจากนี้ การที่หน้าบ้านแต่ละแห่งเนี่ยมีการปลูกผัก ปลูกผักสวนครัว อะไรก็ตามเราไม่ได้ปลูกมาก ก็ปลูกตามสมควร แต่ว่าการปลูกผักในยุคปัจจุบันก็ส่งเสริมเรื่องการไม่ใช้ การปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ ฉะนั้นที่บ้านเราทำได้อย่างไรก็เป็นสิ่งที่ดี พอมาถึงวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้มีอะไร ท่านต้องไปดูในอุโบสถ ญาติโยมนั่งอยู่นี้ มาวันนี้เข้าอุโบสถหรือยัง หลวงพ่อเปิดหรือเปล่าวันนี้ที่ซ่อมซ่อมเสร็จไหมครับ วันนี้ท่านเปิดหรือยัง อาตมามาวันนั้น มากับคนขับ มาคุยกับหลวงพ่อ แล้วก็ไปกราบพระประธานในอุโบสถ ออกมานี่ได้อานิสงส์ทันที แต่อาตมาไม่ขอบอกว่าได้อะไรนะ ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่น แต่ว่าได้อานิสงส์ไม่ขอบอก หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลเนี่ยก็ถือว่าเป็นพุทธรูปที่มีความสำคัญ สำคัญอย่างไรพี่น้องสามหมู่บ้านของหนองใหญ่คงรู้ รวมถึงญาติพี่น้องที่เคยมากราบ เคยมากราบ นอกจากนี้พอมามองที่ท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อพระครูโกศลบวรกิจเนี่ยท่านทำอะไรบ้าง ท่านขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม เพื่ออะไร เพื่อให้ญาติโยมมีส่วนร่วม ถึงแม้บางอย่างเราทำอยู่แล้วเนี่ย ถามว่าตักบาตรวันพระ ไหว้พระรับศีล เจริญจิตภาวนา ในวันพระทำอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเปล่า ทำ แต่ถามว่าสามหมู่บ้านหนองใหญ่มากี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นการบ้าน พอมาเป็นการบ้านท่านก็มาพัฒนารูปแบบ เพราะว่าในยุคปัจจุบันท่านทั้งหลายก็ทราบดีว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาก็คนนั้นก็ติดงานเรื่องนั้น คนนี้ก็ติดงานเรื่องนี้ เหมือนคนที่จะมาบวชนั่นแหละ ก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวกับช่วงโควิด คนที่จะมาบวชแต่ก่อนนี่จะต้องมาฝากนาค สิบห้า วัน ตอนนี้มันมีไหมที่จะมาฝากนาค สิบห้า วัน สิบห้า วัน ตอนนี้ก็เลยมีแบบฝากนาคเปิดวิดีโอคอล ขอดูหน้านาคหน่อยว่าเป็นยังไง ถ้ามา สิบห้า วันเลยไม่ทัน อันนี้พูดแบบบูรณาการ นอกจากนี้ ท่านก็จัดกิจกรรมศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ซึ่งศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็ดี ชุมชนคุณธรรมก็ดี ก็จะอยู่เป็นกิจกรรมอยู่กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ส่วนหนึ่ง ถ้าในเรื่องของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนี่ ก็จะเกี่ยวโยงกับอปท อปท อปท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่นี่ก็เป็นอบต อปท เป็นผู้ช่วยดูแล ก่อนหน้านี้ให้อปท สมัครคู่กับวัด สมัครไปแล้วไม่เป็นผล คงจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ พอต้นปีปีนี้ก็เลยมีการปรับใหม่ ปรับใหม่ โดยมีคณะสงฆ์นี่ขับเคลื่อน ก็มาเกี่ยวโยงกับเรื่องศีลห้า เกี่ยวโยงกัน หลวงพ่อพระเทพสารธรรมก็เป็นรองประธานอีกตำแหน่งหนึ่งก็ขับเคลื่อนคู่กัน ขับเคลื่อนคู่กัน ฉะนั้นสรุปว่าหนองใหญ่แห่งนี้เมื่อมีอะไรหลายๆอย่างมาผนวกกัน มันก็เป็นพลัง เป็นพลังที่จะขับเคลื่อน เขาบอกว่าเป็นบ้านสวยเมืองสุขเข้าหมู่บ้านมา ญาติโยมบ้านหนองใหญ่เห็นขยะปุ๊บทำไง ขับรถผ่านไปเลยไหม คงไม่ คงคิด ถ้าเห็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านว่าบ้านสวยเมืองสุข อาจต้องคิดละ ไปเจอเรื่องจากการสิ่งแวดล้อมอย่างอื่น เห็นคนกำลังเผาใบไม้ข้างทาง บอกจะทำไงวิ่งรถผ่านไปเลยหรือว่าหยุดเสนอให้ข้อเสนอแนะเขาก็ต้องคิด โดยเฉพาะผู้มีเรียกว่าผู้มีหน้าที่ในหมู่บ้านต้องช่วยกัน ทั้งพระสงฆ์ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง อะไรต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะโรงเรียนเราก็มีหน้าที่ในการเรียกว่าปลูกฝังให้เด็กๆนี่ให้เด็กนักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างเหล่านี้ เด็กเหล่านั้นก็จะเป็นพลังในการขับเคลื่อน สิ่งต่างๆแม้เบื้องต้นจะยังไม่เข้าใจอะไรมากแต่ในอนาคตเขาก็จะพัฒนาฉะนั้นในส่วนของคณะกรรมการของตะวันออกก็ขอเสนอภาพรวมเพียงเท่านี้ครับผม